สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance แบบพิญญานะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ถวายลมหายใจเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายะนิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ แผ่ความรักความเมตตา อัปปมัญญาพรหมวิหาร ไม่มีประมาณ ไม่เลือกที่รัก ไม่มักที่ชังนะคะ นั่งให้สบายๆ หายใจสบายๆ หายใจเข้าก็ให้รู้สึกว่าเราโปร่งโล่งเบาสบายนะ หายใจออกก็ให้รู้สึกว่าผ่อนคลายค่ะ รู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อม อาจจะยิ้มน้อยๆที่ใบหน้า หลับตา หรือลืมตาก็ได้ แล้วก็ รู้สบายๆกันนะคะ เรียนเชิญค่ะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่แวะเวียนกันมารับชมคลิปมาติดตาม จะไลค์จะแชร์จะเป็นกำลังใจใดๆก็ตามนะคะ ขอเพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อค่ะ สวัสดีนะคะ คุณโมนิก้าเฮาส์คุณบามาคุณแขกคุณสายใจ สวัสดีคุณรุ่งรัตน์คุณวีรชาติด้วยคุณ DIYW คุณสแมงคุณแอบโซลูสวัสดีคุณชาลิติ คุณเมืองแก้ว คุณวรพงศ์คุณอปโปโปด้วยนะคะ คุณสุภกิจ คุณสรัญญา คุณสมพานด้วยค่ะ คุณแขกนะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนมีความสุขในชีวิตนะคะ ก็ขออภัยนะคะที่ กล่าวถึงไม่ครบทุกท่าน ก็ขอกราบสวัสดีนะที่นี้เลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่และเพื่อนที่ แวะเวียนเข้ามาตลอดมาพูดคุยตลอดเลยนะคะ เป็นกำลังใจที่สุดเลยนะคะ หาประมาณไม่ได้เลยนะ ก็ขออนุญาตเอ่ยนามเพื่อสวัสดีด้วยนะคะ ก็ เรามา อธิษฐานกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอ อาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีสมเด็จปฐมเป็นองค์ประธาน ขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เจ้าคุณพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาลที่ปกปักรักษาเราปกปักรักษาคุณ16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลภูมิเทวาเจ้าที่ตายายเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่ปู่สมเฝ้าทรัพย์ทุกๆดวงจิตที่ปกปักรักษาขอให้ได้เปิดรับคำทำนายรับไปแต่พลังบุญพลังบวกเท่านั้น แล้วก็ได้ถึงซึ่งพระธรรมคุณงามความดี สิ่ง ใดที่ไม่ใช่ก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้คำทำนายนั้นถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงทุกประการและเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทิน สาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ วันนี้นะคะเรา ขออนุญาตเปิดไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณกันนะพญานาโลกค่ะ ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะ ท่านผู้เป็นใหญ่ <coughs> ใน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์และเจ้าแห่งทรัพย์ค่ะนะที่เล่าว่าชาวจีนนับถือท่านเป็น ไผ่ซิงเอียะนะคะเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ ก็คือองค์เดียวกันนี่แหละค่ะนะคะ วันนี้ยังไงดีเนี่ย วางแล้วก็จับ <laughs> วางแล้วก็จับ วันนี้เราก็เนอะ เสพสื่ออย่างไรก็ ข่าวอะไรที่มันไม่ดีมันก็เหมือนเราสะสมขยะค่ะเราก็จะ วางมันลงเนอะมันสะสมแต่สีขาวดีกว่าค่ะนะ สะสมคลังแห่งปัญญา ก็คุณค่าในชีวิตก็เราก็เชื่อมั่นตัวเองค่ะนะ เราถูกสอนตั้งแต่เกิดเนาะเราก็ต้องจดจ่ออยู่กับเรื่องภายนอกเยอะแยะมากมายไปหมดบางทีก็ลองปิดเครื่องมือสื่อสารสักพักหายใจสัก5นาทีดูลมหายใจก็ได้นะคะลูกๆหลานๆเนาะ จะได้ใจไม่ต้องไปกระโดดไปอดีต อนาคตเนาะก็ มันก็จะได้ไม่ต้องเหมือนม้าพยศ วางอดีตปัจจุบันได้เราใช้จิตดวงนี้ให้ดำเนินปัจจุบันให้ดำเนิน อยู่ใน ระเบียบได้ เพราะว่าร่างกายเราบางทีก็ได้รับสารอาหารที่ ร่างกายยังต้องการอาหารใช่ไหมคะจิตใจก็ต้องการอาหารที่เป็นสมาธินั่นแหละค่ะ <laughs> เนอะ ก็ เลือกคบคนที่มีพลังบวกด้วยนะความสุขจะได้สะสมเนาะ อยู่กับตัวเองเยอะๆ รู้คุณค่าในชีวิตแล้วก็เชื่อมั่นตัวเองค่ะ ว้าว พลังงานสมาธิออกมาเลย สาธุขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ นะ พูดไปตามจิตใต้สำนึกนั่นแหละนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเรามีพลังงานที่จะปกป้องรักษาคุ้มครองป้องกันภัยตัวเราเองเนาะ พลังงานแห่งการปฏิบัติภาวนานี้แหละค่ะเพื่อนๆนะ จะเป็นพลังงานของตัวเองนี่แหละ ที่จะปกป้องคุ้มภัยตัวเอง เป็นพลังงานที่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อยู่ด้วยนะ ใช้ปัญญาเราก็จะแก้ไขทุกอย่างค่ะนะ สมาธิเป็นไฉนเหรอนะ ความตั้งอยู่ ความดำรงอยู่ ความตั้งมั่น ความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิตใช่ไหม ภาวะจิตที่ไม่ซัดส่าย ความสมถะนะคะ สมาธิอินทรีย์ สมาธิพละสัมมาสมาธิเนี่ยค่ะนะคะ เรียกว่าสมาธิ ครูบาอาจารย์คอยอยู่กับเราเสมอค่ะนะ เพื่อนๆ ก็ เรียกว่าปรารถนาทำความเพียรทางใจไปขมักเขม้นบักบั่นกันไปค่ะเพื่อนๆนะ ขวนขวายพยายามอุตสาหะกันไป มันต้องอุตสาหะนะ อุตสาหะค่ะ จะนั่ง ปกติก็จะนั่งท่านี้ใช่ไหม แต่ถ้าใครไม่สบายไม่สะดวกก็นอนสมาธิได้ หรือบางคนนั่งไม่ไหวเลยนะ นั่งไม่นิ่งก็เดินจงกรมได้ค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านอนุญาตนะคะ เนาะ เพราะว่ามันต้องใช้วิริยะอะค่ะนะ ก็ สบายๆทุกอย่าง ถ้าเพื่อนๆมีคำว่าสบายๆสบายๆนะ มันจะยกระดับพลังงานได้สบายๆจริงๆค่ะนะ โดยย่อก็คือศีลสมาธิปัญญาที่ไม่หลงติดไป และไม่ปฏิเสธอะค่ะ มันจึงจะสิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานและทุกข์ทั้งมวลได้นะ อุ้ย ดีงามจังเลยค่ะ ปิ้ง ว้าว อะไรเนี่ย คู่ทรัพย์ โอ้โห ชอบใบนี้มากค่ะ หลั่นล้ามากเลยอ่ะ เป็นคู่ทรัพย์ คู่บุญ คู่บารมี ศีลเสมอกันเนอะ ดีงามมากเลย ไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ด้วยกันเลยนะ คือแบบ พ้นน่ะ พ้นทุกข์ในสังสารวัฏด้วยกันเลยอ่ะ เรียกว่า ปฏิบัติมาด้วยกันน่ะ แล้วก็ถึงไปพลังงานนี้ถึงพร้อมไปด้วยกันเลยค่ะ พลังงานที่มากับไพ่คำว่าของขึ้นเนี่ยนะ เป็นคู่ทรัพย์อะ ทำอะไรก็เป็นอริยทรัพย์ทั้งสิ้นค่ะนะ โหยเนี่ย มีปัญญารู้เห็นจากใจบริสุทธิ์ที่เรียกว่าปัญญาญาณด้วย รู้เห็นถึงปัจจุบันขณะที่รู้ว่าเป็นเพียงสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของเขาเองเป็นธรรมดา ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขานะ ไม่หลงไปติดกับเขาว่าเป็นตัวเราก็เท่านั้นเนาะ ดีงามจังเลย จบแล้วดีไหมเนี่ย <laughs> ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่งหงายมาเลยอะรับค่ะนะ เป็นพลังงานแห่งความโชคดีค่ะเพื่อนๆเจ้าของคลิป เพื่อนๆเป็นพลังงานแห่งความโชคดีอะ โอมสิคเนสยนะมาโอมสิคเนสยะโอมสิคเนสยะโอมคชานานัมปตะคินะติสัพพะกปิตชัมปุระจักรุปัสสะมุสสะสกวินาศกรกรรมมามิวิคเนสสัพพะปะทัปปังกชา ความสำเร็จความโชคดีนะคะจงมีแด่เพื่อนๆเจ้าของคลิปนะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรมทางธรรมและทางโลกเลยนะ ก็ ปฏิบัติไปค่ะนะก็การปฏิบัติเพื่อนๆที่ปฏิบัติไปแบบนี้ค่ะนะคะ ในทุกๆวันค่ะนะทุกๆปัจจุบันขณะมันเหมือนกับการใช้หนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเนาะทบต้นของธนาคารตลอดเวลาเนาะ เงินต้นเนี่ยเปรียบเหมือนอนุสัยครูบาอาจารย์นะหลวงตาน้องท่านบอกว่าเงินต้นเปรียบเหมือนกับอนุสัยและอาสวะที่เป็นกิเลสเครื่องดองสันดานมาตั้งแต่ชาติแรกไหนๆแล้วนะส่วนดอกเบี้ยทบต้นเปรียบเหมือนตามใจกิเลสมาทุกๆชาตินั่นแหละนะที่เราหลงติดไปปฏิเสธในปัจจุบันขณะแต่เมื่อเราใช้หนี้ค่ะ มันก็จะหลุดพ้นเหตุเกิด ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมล่ะนะเนี่ยอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะ เยี่ยมเลยอ่ะเพื่อนๆดีงามมากเลย เห็นไหมล่ะพอบอกว่าให้อธิษฐานกันแผ่เมตตาความรักความเมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหาร ว้าวคุ้มครองผู้คุ้มครองก็มีพลังงานของ สารที่ท่านก็ มาบอกเหมือนกันนะว่าให้เราไปทำบุญด้วยนะเพราะว่าบางครั้งพลังงานของเจ้าที่ท่านก็ไปเบื้องบนนะไปปฏิบัติเบื้องบนเหมือนกันแล้วก็ค่อยลงมาในบางครั้งก็พลังงานพวกนี้ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะก็เน้นให้เราได้ทำบุญนะทำบุญ ทานศีลภาวนาปฏิบัติไปนะแม้ว่ามันจะมาครบพร้อมใช่ยังต้องปฏิบัติอยู่นะเพราะว่าเนี่ยผู้คุ้มครองเนี่ยพระ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะ ท่านยังออกมาอยู่นะคะก็ เชื้อเชิญนะครูบาอาจารย์ก็เชื้อเชิญยังให้ปฏิบัติอยู่นะเพราะว่ายังมีพลังงานของดวงจิตที่ยังต้องอยากให้เราทำบุญไปให้เขานะคะ นี่เห็นไหมหมดทุกข์หมดโศกเนี่ยมาบอกเลยว่า นะปฏิบัติไปทำไปนะคะทำบุญทำทานไปค่ะนะชีวิตก็จะหมดทุกข์หมดโศกนะตั้งอยู่ดำรงอยู่ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่านนะคะอย่างนั้นแหละนะก็ พอใจในสิ่งที่เรามีเนาะ แป๊บนะคะกระเด็นอีกนะ เฮ้ยคืออะไรเนี่ย โอ้ นั่น ปฏิบัติทางสายกลางในอริยมรรคมีองค์8นะคะศีลสมาธิปัญญานะคะอย่าลืมนะ เบื้องบนบอกให้รอคอยในบางสิ่งที่เพื่อนๆมุ่งหวังปรารถนาอยู่เนาะเนี่ยความโชคดีที่จะเข้ามาอย่างปาฏิหาริย์รอนิดนึงนะแล้วก็ให้เดินหน้าทำความดีต่อไปค่ะทำความดีต่อไปนะเพราะทุกอย่างบุญรักษาคุณพระคุ้มครองผู้คุ้มครองก็ออกมานะ แม่ถึงซึ่งเนี่ยทางโลกเนาะคู่ทรัพย์แล้วทางธรรมก็มาสมาธินะ นะหมดทุกข์หมดโศกครูบาอาจารย์ก็มาบอกว่าไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมันแบบมันมากระทบไม่มากค่ะไม่ได้มีอะไรที่จะมากมายไปกว่านี้แล้วก็มี ออกมา มีพลังงาน ออกมาให้ทำบุญให้เขาหน่อยนะเขาหิวมั้งอะไรอย่างเงี้ยว้ายตอนนี้ทีเหนียว มาแล้วค่ะนะเป็นพลังงานของ <laughs> รวยแหละแต่แบบรวยรวยรวยพลังงานของเศรษฐีนั่นแหละให้ตานีทีเหนียวเข้าไว้ก็คือให้ประหยัดยังไงทรัพย์สินมีแหละปกปักรักษาไว้ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ โชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งแหละนะก็ให้วางแผนการใช้จ่าย นี่ครูบาอาจารย์บอกมีเมตตามีเมตตา เห็นไหมเห็นไหมแผ่ความรักเมตตาอัปปมัญญาไม่มีประมาณพรหมวิหารเมตตาพรหมวิหารเมตตาแผ่เมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหารค่ะเนี่ยเมตตาเนี่ยมีเมตตานะมีเมตตา ก็เราเชื่อว่าเพื่อนๆเข้าใจถึงเรื่อง ฉันทะนะความพอใจความรักเนาะ แล้วก็วิริยะความที่เพียรพยายามเข้มแข็งอดทนไม่ท้อถอยใช่ไหมคะ เพื่อนๆเข้าใจถึงจิตตะตั้งใจที่จะรับรู้ในสิ่งที่ทำนะเป็นสมาธิใช่ไหม แล้วก็วิมังสา มีการวางแผนใช่ไหมคะคิดค้นวิธีแก้ไขปรับปรุงเป็นอิทธิบาทสี่หนทางสู่ความสำเร็จเนาะ ฉันทะวิริยะ จิตตวิมังสาใช่ไหมคะ ปึ้ง ว้าวนะเทวดามาเพิ่ม ให้พลังงานดีๆอะค่ะเนี่ยพลังงานที่ตรงนี้ค่ะ เป็นการเสริมเติมแต่งเป็นการให้พลังงานนะคะรู้ครูบาอาจารย์มาให้พลังงานดีๆก็ ผู้ที่ปฏิบัติอะค่ะก็จะมีรูปเป็นทรัพย์ด้วยนะนอกจากมีทรัพย์ภายในมีพลังงานญาณหยั่งรู้ที่มันเป็น ความมาจากความศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาขันติหิริโอตตัปปะเนาะมันก็จะ มีส่วนที่เห็นเป็นภายนอกก็คือเพื่อนๆจะแบบ มีผิวพรรณผ่องผุดผ่องสดใสอ่ะบางครั้งจะมีคนเดินเข้ามาถามใช่ไหมว่า ไปทำอะไรมาใช่ไหมทำไมแบบดูใสดูมีออร่าอย่างนี้มีไหมคะมีนะทำเพื่อนปฏิบัตินะจะมีคนเดินทักเข้ามาถามอย่างนี้เลยนะก็บอกปฏิบัติภาวนาไงใช่ไหมถ้าใครที่คุยได้นะใครที่คุยไม่ได้ก็ต้องยิ้มยิ้มขอบคุณไปใช่ไหมคะแต่ใครที่มาแนวนี้เราจะรู้เซนส์เราจะบอกว่าไอ้ปฏิบัติเลยนะ เจริญสติให้เป็นนิสัยเลยนะกับครูบาอาจารย์ท่านใดก็ได้ท่านไหนก็ได้นะตามจริตเลยนะเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของเขาเป็นธรรมดานะ จริงๆแล้วถ้าทำไปเรื่อยๆก็จะรู้ว่า ไม่ทำอะไรให้ได้อะไรก็แค่ไม่ไปหลงยึดติดกับอะไรเนาะ ว้าวมรดกตกทอด สุดยอดจริงๆเพื่อนๆค่ะนะเพื่อนๆก็ได้ถึงได้พลังงานที่ โห เป็นพลังงานที่ครูบาอาจารย์อะ ให้มาตั้งแต่ต้นแล้วแหละแต่พอเพื่อนๆปฏิบัติภาวนามันเหมือนที่นอนเนื่องอยู่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เอาเป็นว่าเหมือนเพื่อนๆใครที่เคยไปปฏิบัติธรรม กับพระอาจารย์โกเอนก้าค่ะนะ ก็จะรู้เลยว่าถ้าการปิดวาจาอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่กระทบอะไรใครเลยแล้วก็ถือศีลด้วยเนาะ บางท่านก็ศีล5บางท่านก็ศีล8จะทำให้10วันภาวนาต่อเนื่องหรือ3วันภาวนาต่อเนื่องนี่มันเร็วมากมันแบบ นิ่งมากๆแล้วมันนิ่งเหมือนครูบาอาจารย์บอกว่านิ่งจิตนิ่งเหมือนท้องฟ้านิ่งๆเมฆจะผ่านไปผ่านมา ฝนตกฟ้าผ่านกจะบิน จิตเพื่อนก็ยังนิ่งเหมือนฟ้าอย่างนั้นนะคะก็ ดีงามมากเป็นมรดกตกทอดทางธรรมเนาะ ทางโลกเนี่ยพญานาคเลยอะพญานาคนี่คือดูแลทรัพย์สมบัติใต้บาดาลเลยนะ ให้ขอให้เชื่อนะว่าจะได้รับนะอยู่บนคุณงามความดีเท่านั้นนะเท่านั้นเท่านั้นนะ สุดยอดอะดีใจด้วยนะคะ ดีใจจังเลยอะได้พลังงานที่ดีงามมากแต่มันมีคำว่ารอคอยมานะคะมันจะไม่ได้ มันยังไม่ถึงว่าฉับพลันทันทีบัดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ชั่วลัดนิ้วมือเดียวของเราแล้วกัน นี่ เห็นไหมล่ะ ธาตุไม้สมบูรณ์นะความพลังงานของสีเขียวอะค่ะเพื่อนๆจะเป็นพลังงานที่ เป็นพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์นะ เนี่ยพลังงานสีเขียวเป็นพลังงาน abundance เป็นพลังงานอุดมสมบูรณ์ซึ่งอริยทรัพย์ทั้งปวงเนาะ ก็ เพื่อนๆวางใจแล้วก็พอใจเนี่ยมาตรงกับพี่พิฆเนศเลย วางใจและพอใจค่ะนะทำเป็นผู้ที่ฉลาดอยู่แล้วพอใจในธรรมอยู่แล้วเนาะมันเป็นเพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นอะไรอะ พอใจฉันทะใช่ไหมฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเนาะอิทธิบาทสี่หนทางสู่ความสำเร็จพระพิฆเนศท่านออกมาสู่ความสำเร็จใช่ไหมคะฉันทะความพอใจความรักปรารถนาที่จะทำวิริยะความเพียรความพยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ท้ออดทนไม่ท้อไม่ถอยนะวิริยะเนี่ยอดทนไม่ท้อไม่ถอยจิตตะ ตั้งใจเนาะรับรู้ในสิ่งที่ทำเป็นสมาธิเลย วิมังสาวางแผนนะวิวาแหวนนะจำง่ายๆวางแผนวัดผลคิดค้นแก้ไขปรับปรุงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็วนไปใหม่ถึงความพอใจนั่นแหละนะคิดค้นแล้ววางแผนแล้วปรับปรุงแล้วก็พอใจรักและพอใจในสิ่งนั้นแล้วนะแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆนะแค่นั้น โอ้ยดีงามอ่ะ จะต้องมีอะไรอีกไหมเนี่ย อ่ะ ว้าย ปรบมือ ตรงนี้เดี๋ยวนะคะอ่านก่อนนะเป็นเงินเป็นทองเนี่ยเห็นไหมคะนะ เป็นพลังงานที่เป็นเงินเป็นทองด้วยเนี่ยเห็นไหมคะ หมดจะบรรยายอ่ะเนี่ย นะ มีแค่เสริมเติมแต่งก็คืออย่าลืมทำบุญแล้วก็หมั่นดูแล แบบ พลังงานที่บ้านไอ สารที่บ้านเนาะค่ะนี่ที่บ้านเราก็เพิ่งเปลี่ยนดอกไม้ให้ท่านไปนะคะนะแล้วก็ อย่างที่เคยเล่าว่าก็จะมีพลังงานที่ มองคือโปร่งแสงกระทึบแสงอะค่ะนะแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่าบางพลังงานเขารับซึ่งกรวดน้ำตรงนี้ยังไม่ได้ก็ยังหิวอยู่ก็ยังจะต้องไป เอาอาหารถวายวัดใส่บาตรกันอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะก็ตามนั้นค่ะเพื่อนๆนะเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมค่ะนะก็ ในวันนี้ โอ้จริงๆตั้งใจจะดูตรงนี้ให้เพื่อนแป๊บนะคะเนี่ยค่ะอีกนิดนึงค่ะนะ ขออนุญาตค่ะนะ ตั้งใจจะดูอันนี้ให้ โอ้ยพลังงานดีมากเลยค่ะ เป็นเงินเป็นทองมรดกตกทอดนะมีความรักความเมตตาด้วยนะ มีคู่ทรัพย์ด้วยความสำเร็จท่านไม้สมบูรณ์ด้วย นิดนึงนิดนึงรอไปรอไป สร้างสรรค์ค่ะ ชีวิตของเธอเปรียบเหมือนผืนผ้าใบจิตใจเป็นเปรียบเหมือนพู่กันเนาะ จิตใจเปรียบเหมือนพู่กันค่ะนะ ความคิดเป็นดั่งสีสันที่เธอปัดป้ายแต่งแต้มให้แต่ละวันมีแต่ความงดงามเธออยู่ในโลกใบเก่าด้วยความรู้สึกว่าทุกวันนั้นใหม่เสมอบอกตัวเองนะว่าเราจะจบสิ้นความเบื่อหน่ายในชีวิตด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองของตัวเองเพราะความรู้สึกใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรภายนอกแต่เป็นไปด้วยความคิดความรู้สึกในใจของเราเองนะ เป็นอะไรที่สร้างสรรค์นะเป็นชีวิตที่สร้างสรรค์อ่อนหวานนะก็บอกว่า คุณทั้งหลายค่ะเพื่อนๆเจ้าของคลิปสัมผัสคุณค่าของทุกสิ่งด้วยหัวใจที่ไร้เดียงสาและปัญญาที่บริสุทธิ์นะ ไปเหนือเงาแห่งความเศร้าและความก้าวร้าวรุนแรงนำแสงอันอบอุ่นแห่งความสุขไปสู่ทุกคนที่พบเจอค่ะ แล้วก็มองหาความดีงามของทุกคนมาเก็บไว้ในใจ ในหัวใจเลยนะแล้วก็แบ่งปันความหวานชื่นจากภายในให้กับทุกคนผ่านคำพูดที่นิ่มนวลและการกระทำที่อ่อนโยนโอ้ว้าวนะคะไม่ธรรมดาค่ะนะอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยนะคะขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งถึงซึ่งมนุษย์สมบัติทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินค่ะพระคุณในการติดตามนะคะดีมากๆเลยค่ะอยากให้มาดูกันเยอะๆนะเป็นพลังบุญพลังบวกไปด้วยกันค่ะสวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย